สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพบกับผม KAMO กันอีกแล้วนะครับหลังจากที่เราได้ดูซีรีส์ She-Hulk ตอนสุดท้ายกันอย่างสนุกสนานกันจนจบกันไปแล้วนี่นะครับก็คงถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาดูกันว่าในตอนสุดท้ายนี้มี Easter egg reference อะไรซ่อนอยู่กันบ้างครับกับ สี่สิบแปด Easter egg reference ในซีรีส์ She-Hulk ตอนที่ เก้า Whose Show is this นี่มันซีรีส์ใครกันแน่เนี่ย หนึ่ง Incredible Hulk หนึ่งเก้าเจ็ดแปด Intro ที่ฉากเปิดเรื่องเลยครับเปิดมาเราจะได้เห็นฉากที่มี reference ของ Intro ซีรีส์ The Incredible Hulk เวอร์ชันปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ที่ล้อเลียนแบบเฟรมต่อเฟรมกะเอาให้เหมือนกันแบบนี้เลยครับ สอง บทพูดใน intro ยังอยู่ในซีน intro ครับที่พอมาถึงซีนขายใน intro ที่เราจะเห็นเจนนิเฟอร์โพสท่ายืนพร้อมกับพูดประโยคคลาสสิกใน intro ดั้งเดิมออกมาแบบนี้ครับ
อย่ามายั่วให้โกรธ คุณจะไม่ชอบฉันตอนโกรธ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการโพสท่ายืนหรือคำพูดนี่เอามาจากต้นฉบับแบบกะเอาให้เป๊ะกันเลยทีเดียวครับและไปฟังต้นฉบับพูดภาษาอังกฤษกันดูครับ
Don't make me angry. You wouldn't like me when I'm angry.
Don't make me angry. You wouldn't like me when I'm angry.
ก็ไม่รู้นะครับที่บูธหันหน้ามามองกล้องเนี่ยเหมือนจะบอกว่านั่นบทพูดกูหรือเปล่านะครับเนี่ย สาม The Savage She-Hulk และที่สุดของช่วงล้อเลียน intro นี่นะครับเราจะได้เห็นการขึ้นชื่อ title ของตัวล้อว่า The Savage She-Hulk ซึ่งมันก็คือหัวหนังสือเรื่องแรกของ She-Hulk จากปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นั่นเองครับผม สี่ ช่องข่าวต่างๆที่รายงานข่าวมาที่ฉากที่เจนนิเฟอร์ดูข่าวตัวเองนี่นะครับช่องข่าวทั้งสามช่องไม่ว่าจะเป็นช่อง เค พี วี เค สิบห้า New Los Angeles Now เค แซด วาย โอ สิบสอง ทั้งหมดที่เธอดูอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นช่องเดียวกับที่รายงานข่าวที่เธอซัดกับไททาเนียในศาลตอนที่สองด้วยนั่นเองครับและเมื่อเธอออกไปดูที่นอกหน้าต่างเนี่ยจะเจอกลุ่มนักข่าวจากช่อง เค ดี เอ เจ สิบ ที่เป็นช่องเดียวกับที่รายงานข่าว Abomination แอบออกไปจากคุกในตอนที่สองด้วยนั่นเองครับและในซีนที่เจนนิเฟอร์ต้องกลับมาอาศัยที่บ้านพ่อนี่นะครับนักข่าวที่มาดักรอทำข่าวข้างๆบ้านพ่อของเจนนิเฟอร์เนี่ยก็คือพวกนักข่าวช่อง เค ซี เอ วี สามสิบห้า ที่จะเป็นช่องเดียวกับที่เคยมาดักรอทำข่าวเธอหน้าเรือนจำในตอนที่สามนั่นเองครับโดยเฉพาะพี่นักข่าวคนนี้ครับคุ้นหน้าคุ้นตากันเลยใช่ไหมครับ ห้า เลโกรี่บอลต่อเนื่องจากฉากเมื่อกี้เลยครับในซีนที่เจนนิเฟอร์เปิดประตูเข้าห้องนอนเก่าของเธอนั้นนะครับกับโปสเตอร์ที่อยู่ด้านในของประตูที่เราจะเห็นก่อนนี่นะครับจะเป็นโปสเตอร์หนังเลโกรี่บอลภาพยนตร์จากปี สองพันหนึ่ง ที่นำแสดงโดยดาราสาวอย่างริทวิเทอร์สปูนที่เรื่องราวว่าด้วยเรื่องสาวผมบลอนด์ที่ต้องการเอาชนะแฟนเก่าของเธอที่บอกเลิกเพราะทัศนคติด้านลบต่อสาวผมบลอนด์ที่มองว่าต้องเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยฉลาดและเส้นทางที่เธอเลือกในการเฉิดฉายเพื่อจะลบคำสบประมาทก็คือการเป็นทนายความสาวที่มีชื่อเสียงนั่นเองครับและเรื่องนี้เนี่ยเข้ามาในไทยจะใช้ชื่อว่าสาวบลอนด์หัวใจดีด้านั่นเองครับและนี่ก็จะเป็นการแสดงความคลั่งไคล้ในอาชีพทนายความผ่านรสนิยมในการดูหนังของเจนนิเฟอร์นั่นเองครับ หก อีรินบล็อกโควินซีนที่เจนนิเฟอร์เข้ามาในห้องนอกจากที่เราจะเห็นเครื่องออกกำลังกายของแม่เธอแบบที่แม่เธอพูดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
แต่อุปกรณ์ฟิตเนสแม่อยู่ในห้องลูก
เราจะเห็นรายละเอียดพวกโปสเตอร์ประดับห้องเยอะแยะเลยครับมีทั้งธงที่เป็นสัญลักษณ์ของมหาลัยที่เธอจบมาและตรงนี้เราจะเห็นโปสเตอร์หนังเอรินบล็อกโควิดหนังจากปี ส องพัน ที่เป็นหนังสร้างจากเรื่องจริงของหญิงสาวธรรมดาเอรินบรอคโควิชที่ได้ดารามากฝีมืออย่างจูเลียโรเบิร์ตมาแสดงนำนั่นเองครับโดยที่หนังจะเล่าเรื่องของเอรินที่นำทีมทนายต่อสู้ชนะคดีฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายให้แก่ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการลักลอบปล่อยน้ำเสียปนเปื้อนลงแหล่งน้ำใต้ดินของบริษัทแปซิฟิกแก๊สแอนด์อิเล็กทริกจำกัดจนเรียกค่าชดเชยได้เป็นมูลค่าสามร้อยล้านเหรียญนั่นเองครับซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยเข้ามาฉายในไทยในชื่อเอรินบล็อกโควิดยอมหักไม่ยอมงอนั่นเองครับใครเคยดูมั่งครับเนี่ยและถ้าจะสังเกตเพิ่มเติมนะครับจะมีทั้งโปสเตอร์ที่สื่อถึงความรักโลกและสันติภาพเล็กๆปิดอยู่ตรงนี้ด้วยครับมันก็เข้าธีมกับหนังเลยนะครับซึ่งห้องนี้เนี่ยถ้าย้อนไปดูในตัวอย่างนะครับมันจะดูโล่งๆกว่าตอนที่เป็นซีรีส์ฉายจริงอย่างที่เราดูนี่เยอะเลยครับ เจ็ด A Midsummer Night Dream ยังอยู่ในซีนเดิมครับกับโปสเตอร์สีแดงตรงนี้ครับที่ผมจะเคยพูดถึงไว้แล้วใน อีสเตอร์เอ้ก คลิปตัวอย่างนู้นแหละครับก็คงจะไม่พูดซ้ำแล้วกันนะครับตัดมาให้ดูเลยดีกว่าครับ สิบสี่ โปสเตอร์ A Midsummer Night's Dream ในซีนต่อมานะครับเราจะเห็นเจนนิเฟอร์ล้มตัวลงนอนในห้องห้องหนึ่งนะครับห้องนี้นะครับนอกจากที่เราจะพออนุมานได้ว่ามันคงจะอยู่ใน แอล เอ แคลิฟอร์เนียจากโปสเตอร์นี้นะครับและในอีกมุมหนึ่งนะครับเราจะได้เห็นโปสเตอร์ A Midsummer Night Dream ที่เป็นบทละครแนวแฟนตาซีของเชคสเปียร์เลยครับซึ่งในละครที่ว่านี้นะครับมันจะมีตัวละครที่ชื่อไททาเนียราชินีของพวก fairy อยู่ด้วยครับและก็ไททาเนียนะครับมันจะเป็นชื่อของซูเปอร์ไวเรียนวายร้ายที่เป็นคู่ปรับของชีฮักด้วยใน comic นั่นเองครับซึ่งรายละเอียดของตัวละครนี้นะครับเดี๋ยวก็จะกล่าวไปในอีสเตอร์เอ้กข้อต่อไปแล้วกันนะครับผม แปด น้ำแร่สเต็กแซลมอนและเค้กผลไม้ตัดมาที่ซีนกลางค่ำกลางคืนที่บ้านเจนนิเฟอร์นี่นะครับเราจะได้ยินเสียงนิกกี้ขออาหารกับแม่เจนนิเฟอร์เป็นน้ำแร่สเต็กแซลมอนและเค้กผลไม้แบบนี้เลยครับ
ไม่ค่ะ ขอแค่น้ำแร่สเต็กแซลมอนเค้กผลไม้ก็พอ
ซึ่งในบทพากย์ภาษาอังกฤษเธอจะพูดว่า
No, just a sparkling water and a turkey sandwich and chips and guac.
ซึ่งจะไปกันทีละอย่างนะครับ Sparkling Water ก็คือน้ำที่เติมคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มเข้าไปเพื่อเพิ่มรสชาติและรสสัมผัสและความสดชื่นนั่นเองครับซึ่งจะมีทั้งแบบน้ำธรรมดาและก็แบบน้ำแร่ในไทยนี่ก็หากินได้หลายยี่ห้ออยู่แล้วครับ Turkey sandwich นี่ก็คือแซนด์วิชไก่งวงที่อาจจะหาซื้อกินยากสักหน่อยมั้งครับอาจจะต้องซื้อวัตถุดิบมาทำกินเองนะครับและสุดท้าย chips and guac ซึ่งชิปนี่ก็คงรู้กันดีอยู่แล้วครับว่ามันคือมันฝรั่งแผ่นทอด guac นี่ก็คือเป็นคำย่อที่มาจากคำว่ากัวกาโมเลที่เป็นอาหารประเภทเครื่องจิ้มสัญชาติเม็กซิโกที่ทำมาจากอะโวคาโดบดปรุงด้วยน้ำเลมอนกระเทียมพริกไทยดำผักชีมะเขือเทศสดแม่ปรับสูตรอีกนิดนี่เป็นน้ำพริกกะปิบ้านเราได้เหมือนกันนะครับเนี่ยซึ่งจะกินคู่กับมันฝรั่งทอดนั่นเองครับแม่แม่เจนนิเฟอร์ใจดีขนาดนี้เนี่ยนิกกี้ออเดอร์ขนาดนี้ยังไม่บ่นสักคำเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ให้ตายรักนะเอเลนจัง
และในซีนที่แม่เจนนิเฟอร์ยกอาหารมาให้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่ใช่น้ำแร่สเต็กแซลมอนหรือเค้กผลไม้แต่อย่างใดเลยครับ เก้า รายการ The Conversation มาที่ซีนที่นิกกี้เปิดคลิปรายการ The Conversation with Jefferson Cobb ที่กำลังสัมภาษณ์เดนนิสบูโคสกี้กันนะครับ ซึ่งจะเป็นรายการเดียวกับที่เราเคยเห็นในตอนที่ สาม นั่นเองครับ สิบ สิบสองจุดหนึ่งแปดนาฬิกา อันนี้ไม่ใช่ Easter egg ครับ อันนี้เป็นการจับผิดครับ กับคลิปของเดนนิสบูโคสกี้ที่นิกกี้เปิดให้เจนนิเฟอร์ดูเมื่อกี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่านาฬิกาบนมือถือของนิกกี้เนี่ยเป็นเวลาเที่ยงวัน สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีอยู่เลยครับ ทั้งๆที่ซีนนี้เป็นซีนตอนกลางคืนแล้วนั่นเองครับ สิบเอ็ด ข้อความในมือถือเจนนิเฟอร์ ในซีนที่เจนนิเฟอร์ไล่คนบรรยายเรื่องไปในซีนนี้นะครับ เราจะเห็นเธอเอามือถือมาส่งข้อความหาสมาร์ทฮักที่เธอเมมชื่อว่าสมัครฮักที่แปลว่าฮักใจแคบนี่นะครับ และหลังจากที่เธอถ่ายแอปข้อความหาช่องแชทของเอมิลนี่นะครับ เราจะเจอข้อความของโนอาคนที่เจนนิเฟอร์เคยเดทด้วยในตอนที่ สี่ ที่ส่งข้อความมาว่าดาร์บี้เป็นคนเดียวที่คุณต้องการ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าดาร์บี้เนี่ยเป็นคนเดียวกับอี user ดาร์บี้ don't care ในตอนที่ สาม หรือเปล่านะครับ สิบสอง Never Gonna Give You Up ยังอยู่ในซีนช่องแชทนะครับ กับแชทล้ำๆของพี่แกรนที่แชทมาเป็นเพลง Never Gonna Give You Up ที่ตัวเพลงเนี่ยเป็นมีมที่เรียกว่า Rickroll สุดโด่งดังของนักร้องอย่างริกแอสลีย์นั่นเองครับ ซึ่งแชทเป็นเนื้อเพลงท่อน สาม ท่อน สี่ ที่ว่า A full commitment what I'm thinking of you would not get this from any other guy ซึ่งจะมีแชทที่ต่อจากพี่แกที่ชื่อริก ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามาจากริกแอสลีย์หรือเปล่านะครับ ที่บังเอิญแชทเหมือนนัดกันมาต่อเพลง ในท่อนต่อไปว่า I just wanna tell you how I'm feeling แบบนี้ด้วยครับ และปิดท้ายรายละเอียดกับซีนช่องแชทนี้ด้วยที่เราจะเห็นว่าจะมีช่องแชทของพี่ทรัคคนรักหมาคนน่ารักในท้องถิ่นที่แอปแมทเชอร์จัดหามาให้เจนนิเฟอร์ในตอนที่ สี่ ด้วยนั่นเองครับ สิบสาม วิดีโอเก่าของอเล็กซานเดรีย ออสกาซิโอกอเตส ในซีนที่นิกกี้เอาคลิปเด็ดของชีฮักสมัยเรียนนิติเนี่ยเอาไปอ่อยเหยื่อในเว็บ Intelligentsia นี่นะครับ ซึ่งทันทีที่นิกกี้โพสต์คลิปเสร็จสมาชิกในเม้นต์เนี่ยก็จะมาเม้นทันควันเหมือนกันเลยครับ ซึ่งเราจะโฟกัสตรงคอมเมนต์นี้ครับของคิตตี้แคทที่พอจะแปลไทยได้ว่าเธอไปเต้นรำในโรงเรียนกฎหมายแทนที่จะไปเรียน ซึ่งเรื่องราวคล้ายๆแบบนี้เนี่ยมันน่าจะมี reference มาจากเรื่องจริงของสสชาวอเมริกันอย่างอเล็กซานเดรียโอกาซิโอกอเตสที่ประวัติคร่าวๆของเธอเนี่ยเริ่มต้นจากเด็กเสิร์ฟจนสามารถก้าวขึ้นไปเป็นสสหญิงที่มีอายุน้อยที่สุดในสภาคองเกรสซึ่งในปี สองพันสิบเก้า จะมีการปล่อยคลิปหลุดสมัยเธอเรียนมหาลัยที่เป็นคลิปเต้นแบบนี้แหละครับ แล้วก็จะมีคอมเมนต์จากพวกอนุรักษ์นิยมที่อาจจะไม่นิยมเธอเท่าไหร่ คอมเมนต์แนวๆนี้ว่าหล่อนเนี่ยไปเต้นหรือไปเรียนกันแน่นะยะด้วยนั่นเองครับ สิบสี่ Panda Guy ยังอยู่ในซีนเดิมครับ เราจะเห็นคอมเมนต์ของ Panda Guy ที่น่าจะเป็นคนเดียวกับรูปสัญลักษณ์รูปแพนด้าในแผนผังเชื่อมโยงการสืบหาตัวจริงของฮักคิงของเจนนิเฟอร์ในซีนก่อนหน้านั้นด้วยนั่นเองครับ สิบห้า Deep High Good ในซีนที่เจนนิเฟอร์มาถึงบ้านไร่ของเอมิลบอลสกี้นี่นะครับ เธอจะเจอกับ worker ที่ไม่รู้รอต้อนรับเธอหรือเปล่านี่นะครับ เราจะเห็นเขาถือหนังสืออยู่เล่มหนึ่งครับ ซึ่งเป็นหนังสือ Deep High Good โดยเอมิลบลอนสกี้ที่เราจะเห็นเจนนิเฟอร์อ่านในซีนต่อไปนั่นเองครับ
หัวใจเราเต้นเหมือนกัน หากบอกว่าฉันเป็นอสูรแล้วเธอเป็นอะไร
ซึ่งนี่ก็คงเป็นหนังสือรวมกลไฮกุที่เอมิลเขียนขึ้นทั้งหมดตอนอยู่ในคุกที่เราเห็นจากตอนที่สองนั่นเองครับก็ไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันนะครับว่าออกมาแล้วพี่แกจะพิมพ์ขายเร็วปุ๊บปั๊บแบบนี้เลยครับ
เขียนโคตรห่วย
สิบหก แผงขายของที่ระลึกอโบมัสเตมาที่ซีนปักเข้ามาแทรกซึมเนียนๆในงานชุมนุมของพวกอินเทลเจนเซียนี่นะครับเราจะเห็นปักเดินผ่านแผงขายของที่ระลึกอโบมัสเตของเอมิลที่ไม่นึกว่าจะขายกันเป็นล่ำเป็นสันแบบนี้ด้วยนั่นเองครับ สิบเจ็ด Lady Thor และต่อเนื่องจากซีนเมื่อกี้เลยครับเราจะเห็นพวกผู้ชายมีปมเนี่ยกำลังสุมหัวคุยกันเรื่อง Lady Thor ในงานด้วย
แบบไม่เข้าใจทำไมต้องมีฮักผู้หญิง เลดี้ทอก็ด้วย
ซึ่งก็น่าจะหมายถึงไมตี้ทอเจนจากในหนัง Thor Love and Thunder นั่นเองครับถ้าจะให้เดานะครับก็น่าจะเป็นที่รู้จักกันทั่วในช่วงระยะเวลาสั้นๆหลังจากที่เจนได้พลังมาบางทีเนี่ยอาจจะแพร่สะพัดข่าวไปจากพวกนักท่องเที่ยวที่ไปดูละครที่นิวแอสการ์ดตรงจุดที่โยเนียแตกนั่นก็ได้ละครับ สิบแปด ผู่เอ๋อทีในซีนที่เจนนิเฟอร์เข้ามาในครัวแล้วเจอเวิร์กเกอร์และพี่แกเนี่ยจะชวนเจนนิเฟอร์ดื่มชาผู่เอ๋อที่เขาบอกว่าเป็นชาที่ซาลาเซนพ่อแวมไพร์ไม่กลัวแดดจากตอนที่เจ็ดแนะนำมานี่นะครับซึ่งชาผู่เอ๋อคือชาที่ปลูกกันในภาคใต้ของมณฑลยูนานเขตอำเภอผู่เอ๋อประเทศจีนนู่นแหละครับซึ่งนับว่าเป็นชาที่มาแรงแซงโค้งมากในปัจจุบันเลยครับซึ่งว่ากันว่าราคาเนี่ยเปรียบได้เท่ากับทองคำกันเลยทีเดียวครับแหมถ้าให้เลือกเนี่ยผมเอาทองนะครับไม่เอาชาครับโดยผู่เอ๋อจะเป็นชาหมักที่น้ำชาจะมีสีดำและจะผลิตจากชาใบใหญ่พันยูนานเท่านั้นครับโดยจะหมักแบบอัดเป็นก้อนเก็บไว้ตั้งแต่หนึ่งปีห้าปีสิบปีจนถึงยี่สิบปีและค่อยนำออกมาขายครับโดยรสชาติเนี่ยจะเข้มข้นแล้วก็มีกลิ่นแรงแบบที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับนักดื่มหน้าใหม่สักเท่าไหร่นะครับแบบนี้หรือเปล่าครับที่ซาลาเซนจึงต้องผสมเลือดไก่ลงไปด้วยไม่ใช่ว่าอยากเลือดอะไรหรอกมั้งครับ
อืม ชักคิดถึงเลือดไก่
สิบเก้า The Wrecking Crew ที่เหลือและในซีนก่อนที่จะเปิดตัว Abomination เนี่ยเราจะได้เห็นสมาชิกแก๊ง The Wrecking Crew ที่เหลือที่หัวหน้าอย่างเวเกอร์เนี่ยเราจะเห็นว่าได้นุ่งขาวห่มขาวบำบัดจิตจิบชาไปแล้วนั่นเองครับส่วนอีกสามคนที่เหลือเนี่ยก็ยังจะเป็นสมาชิก Intelligentsia แล้วก็ยังมานั่งเรียงเป็นประทูอยู่ในการชุมนุมนี้ด้วยนั่นเองครับ ยี่สิบ อีกระดับของการ break the fourth wall ข้ามมาในช่วงไคลแม็กซ์ที่ชุลมุนที่ใครต่อใครก็โผล่กันมามั่วตัวและซัดกันนัวอย่างวุ่นวายนี่นะครับสุดท้ายแล้วเราจะได้เห็นเจนนิเฟอร์ break the fourth wall แบบที่เดดพูลยังต้องชิดซ้ายอย่างการทะลุออกมาจากหน้าเมนู Disney Plus เพื่อข้ามไปยังคอนเทนต์อื่นๆแบบนี้นะครับซึ่งการ break the fourth wall ที่มันมากกว่าการคุยกับคนดูคนอ่านธรรมดาใน comic เนี่ยเธอก็เคยทำด้วยการฉีกตัวเองออกมาจากหน้า comic ด้วยเหมือนกันเลยครับ ยี่สิบเอ็ด Marvel One Shot และเราจะมาเก็บรายละเอียดของหน้าตาคอนเทนต์ใน Disney Plus กันสักหน่อยนะครับในส่วนของพวกฮีโร่หรือว่าหนังฮีโร่มาเวลต่างๆเนี่ยทุกคนคงรู้จักกันอยู่แล้วนะครับคงไม่ต้องแนะนำอะไรครับทีนี้เลยจะลองมาแนะนำหนังสั้น one shot ในแถบนี้นะครับที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักไม่หมดกันนั่นเองครับซึ่งจะเริ่มแนะนำเป็นเรื่องตามลำดับไทม์ไลน์ที่หนังออกขายนะครับไม่ได้เรียงตามแถบที่เห็นนะครับเรื่องแรกตรงนี้เนี่ยจะเป็น The Consultant ที่ในเรื่องเนี่ยจะเล่าถึงเรื่องการยับยั้งไม่ให้ Abomination เข้าทีม Avenger ตามคำสั่งของสภาความมั่นคงโลกโดยสุดท้ายเนี่ยเสี่ยโทนี่จะเป็นคนไปหยุดยั้งนายพลรอสแบบที่เราเห็นในเครดิต The Incredible Hulk นั่นแหละครับซึ่ง one shot เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ที่แถมมากับหนังทอภาคแรกเวอร์ชั่นขายแผ่นนั่นเองครับเรื่องที่สอง A Funny Thing Happened On the Way to Thor's Hammer ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของ Agent โคสันที่แยกตัวจากภารกิจเฝ้าเสี่ยโทนี่สตาร์กในหนังไอรอนแมนภาค สอง ไปทำภารกิจใหม่คือไปตรวจสอบค้อนทอที่นิวเม็กซิโกนี่นะครับและในระหว่างทางเนี่ยแกแวะซื้อโดนัทที่ปั๊มและก็ได้สู้กับโจรปล้นปั๊มด้วยนั่นเองครับซึ่ง one shot เรื่องนี้เนี่ยจะขายมาพร้อมแผ่นกัปตันอเมริกาภาคแรกนั่นเองครับเรื่องที่ สาม ตรงนี้เรื่อง Item สี่สิบเจ็ด ที่จะเล่าเรื่อง Agent แจสเปอร์ซิดเวลที่ตอนนั้นเราจะยังไม่รู้ว่าแกเป็นไฮดรานะครับแกไปโชว์เทพปราบสองโจรอัจฉริยะที่เก็บอาวุธของพวกชิทอรี่หลังเหตุการณ์ในอเวนเจอร์ภาคแรกไปปรับแต่งและใช้ปล้นธนาคารจนร่ำรวยจนสุดท้ายปราบได้แล้วเนี่ยก็เอาทั้งสองคนมาเข้าหน่วยชิลซึ่งเข้ามาแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนนะครับเพราะเราจะไม่เคยเห็นสองคนนี้อีกเลยครับซึ่งเรื่องนี้นะครับจะออกขายพร้อมในแผ่นหนังอเวนเจอร์ภาคแรกนั่นเองครับเรื่องที่สี่ Agent Carter ที่จะเล่าเรื่องเพ็กกี้คาร์เตอร์หลังเหตุการณ์ในหนังกัปตันอเมริกาภาคแรกจนสุดท้ายเจ๊แกได้ไปต่อในซีรีส์ตัวเองอีกสองซีซั่นด้วยนั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้ก็จะขายพร้อมแผ่นไอรอนแมนภาค สาม นั่นเองครับและเรื่องสุดท้ายที่เป็นเรื่องท้ายสุดของ one shot เพราะไม่มีการสร้างมาให้ดูอีกแล้วครับนั่นก็คือเรื่อง All Hail the King ที่เล่าเรื่องชีวิตของเทรเวอร์สลัตโทรี่ที่หลังจากโดนจับเข้าเรือนจำไปแล้วไปโดนคนของแมนดารินตัวจริงจับตัวเอาไปจนเราไปเห็นแกในหนังชางชีนั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้จะขายพร้อมแผ่น Thor The Dark World กันด้วยนั่นเองครับแต่จริงๆเนี่ยไฮไลท์ของเรื่องนี้ผมว่ามันจะอยู่ที่ท้ายเรื่องนะครับที่เราจะได้เห็นจัสตินแฮมเมอร์ที่เป็นอีกหนึ่งตัวร้ายในไอรอนแมนภาค สอง กับคู่ขาคู่เกย์ของเขาในคุกด้วยนั่นเองครับ ยี่สิบสอง Infinity Gauntlet ในหนังทอต่อเนื่องกันเลยครับหลังจากที่เจนนิเฟอร์เบรกเข้ามาในรายการ Marvel Assemble นี่นะครับเราจะได้เห็นชีฮักเข้ามาในท่ามกลางรายการสัมภาษณ์ถึงเรื่อง Infinity Gauntlet แบบนี้เลยครับ
ครับก็ย้อนกลับไปตอนที่เราสร้างทอภาคแรก พวกเขามาหาผมและก็ขอให้ผมสร้างถุงมือ
ซึ่ง Infinity Gauntlet ในหนังทอภาคแรกเนี่ยก็จะน่าจะหมายถึงอันที่เป็น Easter egg ในคลังสมบัติ โอดีนนี่เองครับซึ่งภายหลังเนี่ยแม้ว่าเราจะได้รับการยืนยันว่า
ปลอม
ก็ตามทีครับ ยี่สิบสาม Walt Disney Studio ต่อเนื่องกันเลยครับกับซีนที่ชีฮักเดินมองหาสถานที่อะไรสักที่เนี่ยเราจะเห็นเธอเดินผ่านตึกที่มีสิ่งที่มันเป็น signature อย่างพวกรูปปั้นคนแคระทั้งเจ็ดจากเรื่อง Snow White รูปปั้นลุง Walt Disney กับมิกกี้เมาส์ที่จะบ่งบอกว่าสถานที่นี้คือ Walt Disney Studio ที่ตั้งอยู่ที่เมืองเบอร์แบงค์แคลิฟอร์เนียนั่นเองครับซึ่งสถานที่นี้จะเป็นสำนักงานใหญ่ของบริษัท Walt Disney ภายใต้พื้นที่ ห้าสิบเอ็ด เอเคอร์ซึ่งจะประกอบไปด้วยสตูดิโอและตึกสำนักงานของบริษัทลูกในเครือนั่นเองครับซึ่งสตูดิโอนี้จะก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ แปดสิบสอง ปีล่วงมาแล้วนั่นเองครับ ยี่สิบสี่ คิว อาร์ Code ตอนสุดท้ายแล้วนะจ๊ะและในซีนที่ตัดมาที่ Production Office ของซีรีส์ชีฮักนี้นะครับเราจะเห็นที่หน้าประตูจะมี คิว อาร์ Code แจก comic ฟรีแปะไว้ตรงนี้ครับสแกนแล้วเนี่ยจะได้อ่าน comic เวอร์ชันอ่านฟรีของ The Sensational She-Hulk เล่มที่ ห้าสิบ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ที่เนื้อหาจะคล้ายกับในซีรีส์ตอนนี้ที่ชีฮักจะเบรกไปที่สำนักพิมพ์มาเวลเพื่อกำหนดทิศทางและก็ทีมงานที่จะเขียน comic ของเธอต่อไปในอนาคตนั่นเองครับ ยี่สิบห้า I want you และในซีนเดียวกันนั่นนะครับเราจะได้เห็นโปสเตอร์กัปตันอเมริกา I want you ที่อ้างอิงมาจากโปสเตอร์ในหนังกัปตันอเมริกาภาคแรกนั่นแหละครับและเราจะได้เห็นโปสเตอร์กัปตันชี้หน้าคนนี้เป็นระยะระยะหลังจากนี้ด้วยนั่นเองครับซึ่งถ้าจะอ่านข้อความประกอบทั้งหมดในโปสเตอร์เนี่ยจะได้ใจความว่า I want you to put away your cell phone ซึ่งน่าจะเป็นโปสเตอร์รณรงค์แกมบังคับขู่เข็นไม่ให้พนักงานเล่นมือถือขณะทำงานของแผนกมาเวลนั่นเองหรือเปล่าครับ ยี่สิบหก ทีมผู้สร้างซีรีส์ต่อเนื่องกันมาเลยครับกับซีนที่ชีฮักเปิดประตูเข้าไปในห้องเราจะเห็นบรรดาทีมผู้สร้างซีรีส์ที่กำลังระดมไอเดียเกี่ยวกับซีรีส์ซีซั่นสองนี้นะครับ
นี่จะเป็นยังไงถ้าซีซั่นสองเราเอาช่วงความฝันมาขยายเป็นเรื่องยาวทั้งซีซั่น
ได้เลย
แม่คือจะเอาช่วงที่ล้อซีรีส์ยุค เจ็ดสิบ ตอนต้นเรื่องมาขยายนั่นแหละครับแม่เราจะสังเกตเห็นคนแรกนะครับที่จะต้องโฟกัสเลยก็คือเจ๊เจสสิก้าเกาที่เป็น showrunner คุมโชว์ของซีรีส์นี้แหละครับและเจ๊นี่แหละครับที่เขียนบทเก่าๆของตอนนี้และอีกสองตอนด้วยนั่นเองครับและตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ๊เวนดี้เจคอบสันที่จะรับหน้าที่โปรดิวเซอร์ของซีรีส์นี้หกตอนด้วยกันครับส่วนคนนี้เนี่ยก็คุณพี่ไมเคิลแซฟเวลที่แกเขียนบทซีรีส์นี้หนึ่งตอนเป็นโปรดิวเซอร์อีกเจ็ดตอนและพี่แกเองเนี่ยก็ยังเป็นนักเขียน comic Amazing Spider-Man เวอร์ชันใหม่ๆด้วยนั่นเองครับส่วนเฮียคนนี้เนี่ยก็โคดี้ซิกราแกอยู่ในทีมงานเขียนบททั้งเก้าตอนด้วยกันเลยครับซึ่งในห้องนี้เนี่ยเราจะเห็นสองคนที่พูดไม่หยุดที่จะไม่ใช่นักเขียนจริงๆจะไม่ใช่ทีมงานจริงๆแต่เป็นนักแสดงนะครับคนแรกเลยเนี่ยก็เจ๊อีเดนลีที่แสดงเป็นเจ๊เจสสิก้าเก่าอีกคนนึงเนี่ยก็เฮียจัสตินไมล์ที่แสดงเป็นไมเคิลแซฟเวลแม่ไปหามาเสมือนเลยนะครับแบบที่ให้เราเปรียบเทียบตัวแปรกับตัวจริงได้แบบนี้เลยครับยี่สิบเจ็ดกระดานไอเดียยังอยู่ในซีนนี้ครับเราจะไปสังเกตกระดานที่น่าจะเป็นกระดานไอเดียตอนสุดท้ายของซีรีส์ซึ่งจะมี storyboard แบบข้อความว่าช่วงองค์หนึ่ง สอง สามแต่ละตอนเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างตรงนี้ครับและรอบๆกระดานเนี่ยนอกจากข้อความที่ดูเหมือนจะอ่านค่อนข้างลำบากเนี่ยจะมีคำที่น่าสนใจประมาณนี้อยู่ด้วยครับแกมมากรูไม่รู้นะครับว่ามนุษย์พลังแกมมาที่มีลักษณะหนืดๆเหนียวๆเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ nanobot ที่ถ้าอ้างอิงใน comic เนี่ยโทนี่สตาร์กจะเคยใช้ nanobot สลายพลังของชีฮักมาแล้วเหมือนกันครับซึ่งเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยจะปรากฏอยู่ใน comic Incredible Hulk เล่มที่หนึ่งร้อยหกในปี สองพันเจ็ด ครับ Incredible อันนี้น่าสนใจกว่าทอสฮักที่เราเห็นในซีรีส์เป็นไหนๆเลยครับถ้าเอามาใส่ในเรื่องนะครับและถ้ามองไปในมุมนี้ครับเราจะเห็นปก comic ทั้งฮักและก็ชีฮักมากมายที่อาจจะเอามาเป็น reference งานออกแบบด้วยนั่นเองครับและมุมนี้เนี่ยเราจะเห็น storyboard ที่จะมีถึงหนึ่งร้อยแปด episode นะครับแม่เจ้าซีซั่นไหนวะเนี่ยหนึ่งร้อยแปด episode เลยเนี่ยเก้าตอนนี่ก็ปั่นกระจายอยู่แล้วครับหนึ่งร้อยแปดตอนเนี่ยจะปั่นกันขนาดไหนเนี่ยยี่สิบแปดเควินยังอยู่ในห้องเดิมครับกับซีนที่ชีฮักเริ่มโวยวายว่าบทในตอนนี้เนี่ยทำไมมันมั่วซั่วแบบสิ้นคิดเบอร์นี้กับพวกทีมสร้างนี่นะครับเราจะได้ยินนักเขียนบทเจสสิก้าพูดออกมาแบบนี้เลยครับ
นี่เป็นเนื้อเรื่องแบบที่เควินอยากได้
ใช่
ซึ่งก็คงเป็นการพาดพิงไปถึงพ่อใหญ่เควินไฟกีประธาน มาร์เวล Studio ที่ดูแลทุกอย่างใน เอ็ม ซี ยู นั่นเองครับ ยี่ สิบเก้า Marvel Studio Office ตัดมาที่ซีนที่ชีฮักเดินเข้ามาที่ออฟฟิศของ Marvel เพื่อที่จะเข้าพบเควินนี่นะครับสถานที่ที่เธอเดินเข้ามาเนี่ยจะเป็นออฟฟิศของ Marvel Studio จริงๆที่ตั้งอยู่ที่ชั้นสองของตึกแฟรงค์จีเวลใน Walt Disney Studio นั่นเองครับ สามสิบ รายละเอียดใน Marvel Studio Office และถ้าจะเก็บรายละเอียดในออฟฟิศนี้นะครับแรกเข้ามาเนี่ยจะเห็นป้าย Marvel และในส่วนที่เราจะไม่เห็นเนี่ยมันจะเป็นกำแพงที่จริงๆแล้วจะต้องมีภาพวาดของทีม Guardian of the Galaxy อยู่ด้วยนั่นเองครับและซีนนี้เนี่ยเราจะเห็นโปสเตอร์ Black Panther และก็โปสเตอร์ She-Hulk และตรงนี้เนี่ยเราจะเห็น Infinity Gauntlet และก็ figure Hulk รวมไปถึงพวกตัวเล็กตัวน้อยที่ตั้งอยู่แถวๆข้างหลังนี้ด้วยครับและเราจะเห็น figure ธานอสตั้งอยู่ตรงนี้ด้วยครับและในตู้โชว์ข้างหลังเนี่ยเราจะเห็นชุดเกราะ Iron Man Mark สอง Mark ห้าและก็ Mark เจ็ดและสุดท้ายเลยครับพนักงานต้อนรับเฝ้าออฟฟิศเนี่ยจะแสดงโดยแมสวิสกี้นั่นเองครับซึ่งพี่แกเนี่ยก็เป็นพนักงานต้อนรับของออฟฟิศนี้จริงๆมาแสดงเองจริงๆด้วยนั่นเองครับและการเซ็นยอมรับการรักษาความลับที่เงื่อนไขยาวๆเป็นหางว่าวแบบนี้แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องเซ็นทุกกรณีเนี่ยก็เป็นเรื่องจริงอีกเหมือนกันเลยครับ สามสิบเอ็ด Black Widow Fight Scene ต่อเนื่องกันเลยครับกับซีนที่คนเฝ้าออฟฟิศกดปุ่มเรียกรปภเราจะได้เห็นชีฮักต่อสู้กับรปภที่มันเหมือนมี reference มาจาก fight scene ของ Black Widow จากหนัง Iron Man สองนั่นเองครับแต่ของชีฮักนี่เหมือนรังแกรปภมากกว่าสู้นะครับเนี่ยสามสิบสอง Big Energy แนะนำเพลงครับกับเพลงที่ใช้ประกอบซีนชีฮักรังแกยามนี่นะครับก็คือเพลง Big Energy ของ Latto นั่นเองครับ สามสิบสาม Artwork ในซีนต่อสู้ยังอยู่ในซีนเดิมครับเรามาเก็บรายละเอียดรูปภาพที่เป็นเหมือน artwork ในซีนนี้ครับเท่าที่จะพอเก็บได้ดูนะครับตรงนี้ครับจะเป็นรูป Star-Lord กับ Rocket Raccoon และรูปค้อนโยเนียตรงนี้ด้วยครับและตรงนี้เนี่ยจะเป็นรูปเตาปฏิกรณ์อาร์คแบบเตาใหญ่จากหนัง Iron Man ภาคแรกครับและเนี่ยน่าจะเป็นยานมิลาโน่นั่นเองครับ สามสิบสี่ footage จากหนังมาเวลในซีนที่ชีฮักเข้ามาในห้องของเควินนี่นะครับเราจะเห็นจอมอนิเตอร์ที่ติดเต็มผนังนี่นะครับที่จะมี footage จากหนังเรื่องต่างๆแบบนี้เลยครับเริ่มตั้งแต่จากหนัง Avenger Infinity War กัปตันอเมริกา Civil War Doctor Strange Multiverse of Madness Black Panther ภาคแรก Thor Ragnarok Avenger Endgame Avenger ภาคแรก Avenger Age of Ultron และที่จอเล็กๆข้างๆเนี่ยก็จะมี Iron Man ภาคแรก Eternal ซีรีส์ Moon Knight ซีรีส์ Falcon and Winter Soldier ที่เหลือนี่ก็นึกไม่ออกหรอกครับใครเซียนมากกว่าผมเนี่ยนึกออกใช่เม้นบอกทีครับและจะปิดด้วยคำพูดของบรูซแบนเนอร์จากหนัง Avenger ภาคแรกแบบนี้เลยครับ สามสิบห้า เควินในซีนที่เควินปรากฏตัวออกมาเป็นหุ่นที่ห้อยลงมาจากผนังกลางห้องสร้างความประหลาดใจให้เจนนิเฟอร์ที่น่าจะคิดว่าจะเจอพ่อใหญ่เควินไฟกีตัวเป็นๆซะอีกนะครับ
คิดว่าจะเจอมนุษย์เหรอ
ซึ่งเราจะได้รู้ชื่อเต็มของเควินบอทคือระบบประมวลเชื่อมโยงองค์ความรู้และสร้างภาพซึ่งภาษาอังกฤษจะชื่อว่า Knowledge Enhanced Visual Interconnectivity Nexus ซึ่งคำว่า Nexus เนี่ยเราจะได้ยินมาก่อนแล้วจากในซีรีส์ WandaVision และก็ซีรีส์โลกิซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าชื่อของเควินที่ลงท้ายด้วย Nexus เนี่ยจะมีนัยยะแบบในซีรีส์ก่อนหน้าด้วยหรือเปล่านี่สิครับ สาม สิบหก รายละเอียดของเควินยังอยู่กับเควินครับมาลองพิจารณารายละเอียดบนตัวเขากันครับอันแรกเนี่ยก็หัวทรงสูงรูปหมวกแก๊ปที่เหมือนล้อพ่อใหญ่ไฟกีที่เราจะเห็นแกใส่หมวกแก๊ปไปเดินกุ๊บกับกันตลอดนี่นะครับกับเลนส์ที่เหมือนตาที่จะมีอยู่สามสีที่จะเป็นรูปแบบสี อาร์ จี บี สีหลักของการแสดงผลวิดีโอนั่นเองครับไดพร็อพเพอร์ตี้บนหัวที่มีอยู่สองตัว
สองเครื่องเลยครับ
สวิตช์ที่ไม่รู้ว่าเป็นสวิตช์อะไรนะครับสวิตช์ปิดเปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับสองสวิตช์ครับ
สองเครื่องเลยครับ
จอมอนิเตอร์ที่แสดงผลด้านข้างที่เป็นจอเรโทรเหมือนกับจอของพวก ที วี เอ ใช้กันที่เราจะเห็นว่ามีอยู่สองจอด้านข้างนี่เลยครับ
สองเครื่องเลยครับ
และในภาพกว้างครับจะมีม้วนฟิล์มภาพยนตร์หมุนอยู่ข้างบนแบบนี้ด้วยนั่นเองครับ สามสิบเจ็ด ทีม Visual Effect ย้ายไปทำเรื่องอื่นแล้วในซีนที่เควินขอให้เจนนิเฟอร์คืนร่างก่อนที่จะคุยกันพร้อมให้เหตุผลว่า
ค่าทำ ซี จี คุณแพง
อ๋อ
แม่นี่ขนาดแพงนะครับ ซี จี ทั้งเรื่องนี่เห็นมีคนบ่นตลอดเลยนะครับและขณะที่เจนนิเฟอร์จะคืนร่างเควินยังให้หลบมุมกล้องด้วยให้เหตุผลว่าทีมทำ Visual Effect ได้ย้ายไปทำโปรเจกต์อื่นแล้วและในขณะที่เควินพูดจบเนี่ยจะมีเสียง theme effect ที่เป็นเสียงกลองของวากันดาจากหนัง Black Panther ดังขึ้นแบบนี้ด้วยครับ
เพราะตอนนี้ทีม ซี จี คุณย้ายไปทำเรื่องอื่นแล้ว
โอเค
ซึ่งมันจะสื่อความหมายว่าในหนัง Wakanda Forever ซี จี ที่เราเห็นในเรื่องเนี่ยจะเป็นทีมเดียวกับที่ทำ ซี จี She-Hulk นั่นเองครับคือยังไงก่อนครับอารมณ์ว่าถ้าไปเห็น ซี จี ไม่ดีในหนังเนี่ยก็ให้เป็นอันละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าเพราะเป็นทีมทำ ซี จี จากเรื่องนี้ใช่ไหมครับเควิน สามสิบแปด ตู้เก็บ comic ในห้องนี้ที่ภาพกว้างนะครับเราจะเห็นตู้เก็บ comic ที่มีปก comic อยู่เพียบเลยครับซึ่งถ้าเราจะลองสำรวจเอาพอที่จะระบุได้นะครับก็จะมี comic America Chavez Made in the ยู เอส เอ เล่มหนึ่งจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด She-Hulk by Rainbow Rowell Volume หนึ่ง Jane Again ในปี สองพันยี่สิบสอง Scarlet Witch เล่ม สี่ จากปี สองพันสิบหก Legend of Shang-Chi เล่ม หนึ่ง จากปี สองพันยี่สิบเอ็ด กัปตันอเมริกาแซมวิลสันเล่ม สิบเก้า จากปี สองพันสิบห้า Daredevil เล่มที่ สี่สิบห้า จากปี สองพันสิบสอง Miss Marvel เล่ม หนึ่ง จากปี สองพันสิบสี่ กัปตันอเมริกาเล่มที่ หนึ่งร้อยสิบสอง จากปี หนึ่งเก้าหกเก้า Incredible Hulk เล่มที่ สามร้อยสิบเจ็ด จากปี หนึ่งเก้าหกแปด Avenger เล่มที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จากปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด แน่นอนครับเก็บรายละเอียดได้กันไม่ครบแน่นอนครับใครเห็นมากกว่านี้คอมเมนต์เพิ่มเติมบอกกันได้เลยครับผม สามสิบเก้า เก็บเอาไว้ในหนังใหญ่ในช่วงที่เจนนิเฟอร์กำลังบอกให้เควินแก้ไขตอนจบซีรีส์ในแบบที่เธออยากให้เป็นนะครับในส่วนเนื้อเรื่องของ Smart Hulk ที่เควินบอกว่าเขาต้องมาเพื่ออธิบายว่าไปทำอะไรที่ดาวซาคามาที่เราจะเห็นเฮียแกไปตั้งแต่ อี พี สองนู่นแล้วนะครับเราจะได้ยินเจนนิเฟอร์ขัดขึ้นแบบนี้เลยครับ
แต่เราต้องแนะนำให้คนดูรู้จัก
เอ่อเก็บไว้ในหนังใหญ่
ซึ่งบางทีนี่อาจจะเป็นสัญญาณว่าอนาคตเราอาจจะได้ดูหนังใหญ่ที่อิงเนื้อเรื่องมาจาก comic Planet Hulk และ World War Hulk ก็เป็นได้ครับเพราะเนื้อเรื่องใน comic ดังกล่าวเนี่ยจะเล่าเรื่องที่พี่ฮักไปทำอะไรมาที่ดาวซาคานั่นแหละครับ สี่สิบ เมื่อไหร่จะได้เห็น X-Men และได้ถัดมาที่ซีนที่เจนนิเฟอร์นั่งคุยกับเควินและวิพากษ์วิจารณ์ถึงสูตรสำเร็จปมเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องพ่อของหนังฮีโร่ที่เควินใช้ซ้ำๆกันนะครับจนที่สุดแล้วเจนนิเฟอร์เนี่ยยิงคำถามเด็ดแบบนี้เลยครับ
เออ แล้วเมื่อไหร่จะได้เห็น X-Men
ซึ่งทันทีที่พูดจบเนี่ยเธอก็มามองกล้องแล้วก็ยกนิ้วทำสัญลักษณ์เหมือนกับสื่อสารกับคนดูว่ากูถามให้พวกมึงแล้วนะแบบนี้ด้วยนั่นเองครับซึ่งจริงๆเนี่ยเจนนิเฟอร์เลยลืมไปแล้วหรือเปล่าครับหรือว่ายังไม่ได้ดูหนังหมอแปลกสองกันว่าครับเราเนี่ยจะเคยเห็น X-Men กันมาแล้วและเป็น X-Men ระดับตัวพ่อระดับผู้ก่อตั้งของทีมกันเลยทีเดียวนะครับอย่าเพิ่งลืมสิครับ สี่สิบเอ็ด ไว้เจอกันในหนังโรงสุดท้ายก่อนที่จะไล่เจนนิเฟอร์กลับเข้าซีรีส์นะครับเควินจะพูดกับเจนนิเฟอร์ว่าไว้เจอกันในหนังโรง
ไว้เจอกันในหนังโรง
ถามจริง
ไม่จริง
ซึ่งนี่เนี่ยก็จะสื่อไปถึงข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่บอกว่าชีฮักจะไปโผล่ในหนังกัปตันอเมริกา สี่ The World Order ด้วยนั่นเองครับแต่ไอที่ไม่จริงของเควินนี่อะไรครับแหมเฮียขี้เล่นขี้ปั่นนะเราเนี่ย สี่สิบสอง I want to see the bright light tonight ข้ามมาที่ซีนจบเรื่องและไปต่อในซีนครอบครัวที่มีญาติของเจนนิเฟอร์และแมตต์เมอร์ด็อกมานั่งโต๊ะกินข้าวกันแบบครอบครัวที่ไม่รู้จะล้อครอบครัวไหนหรือเปล่านี่นะครับเพลงประกอบซีนที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยก็จะคือเพลง I want to see bright light tonight ของ Richard and Linda Thompson นั่นเองครับ สี่สิบสาม สกา ต่อเนื่องกันเลยครับกับซีนเมื่อกี้ครับเราจะเห็นบรูซแบนเนอร์สมาร์ทฮักเข้ามาพร้อมกับทำเซอร์ไพรส์เปิดตัวลูกชายจากดาวซาคาที่ชื่อสกาแบบนี้เลยครับโดยไอ้หนุ่มสกาเนี่ยนอกจาก ซี จี จะดูไม่สวยเอามากๆเลยนะครับเขายังได้นักแสดงอย่างวิลดอยเนอร์มารับบทนี้ด้วยนั่นเองครับซึ่งถ้าจะอ้างอิงตาม comic สกาจะเป็นลูกที่เกิดจากฮักที่ถูกพวกอิลูมินาติจับส่งไปนอกอวกาศและไปลงที่ดาวซาคาใน comic อีเวนต์ Planet Hulk ในปี สองพันหก ครับจนจบอีเวนต์เนี่ยฮักจะได้เป็นราชาดาวซาคาและตัดสินใจอยู่กินกับเคราดีโอสตองฉันผัวเมียจนจะมีลูกที่เลี้ยงอยู่ในตัวอ่อนลังใหม่ด้วยกันครับแต่ก็เกิดโศกนาฏกรรมที่ระเบิดที่พวกอิลูมินาติแอบติดมากับยานของฮักเพื่อเอาไว้เป็นแผนสองกันเหนียวใช้ระเบิดทำลายฮักได้ระเบิดทำลายดาวซาคาจนเคล่าและประชาชนในปกครองของฮักกินคิงตายไปเกือบเกลี้ยงดาวเลยครับฮักเลยต้องกลับมาเช็คบิลพวกอิลูมินาติที่โลกจนเกิดเป็นอีเวนต์ World War Hulk ในปี สองพันเจ็ด นั่นเองครับและในตอนจบของอีเวนต์เนี่ยภาพจะตัดไปที่ดาวซาคาลังใหม่ลูกของฮักที่คิดว่าน่าจะระเบิดไปแล้วในคราวนั้นนะครับกลับรอดแล้วก็เปิดออกมาเป็นสกา Son of the Hulk นั่นเองครับซึ่งเหตุการณ์จะอยู่ในเล่มสุดท้ายของ World War Hulk เล่ม ห้า ปี สองพันเจ็ด นั่นเองครับและจะตัดบทมาในภายหลังเนี่ยสกาจะมีเรื่องราวที่ต้องออกตามหาพ่อและจนเจอใน comic ด้วยครับแต่ใน เอ็ม ซี ยู เนี่ยเรื่องราวของไอ้หนุ่มพลังยักษ์เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามต่อ
เก็บไว้ในหนังใหญ่
มังหน้าแล้วกันครับ สี่สิบสี่ นักข่าวท้ายเรื่องในซีนท้ายเรื่องครับเราจะเห็นชีฮักได้กลับมาทำงานและกำลังเดินเข้ามาในศาลนี่นะครับนักข่าวที่มาดักรอสัมภาษณ์เธอเนี่ยก็จะเป็นคนเดียวกับใน อี พี สอง ซีนนั้นนั่นเองครับ สี่ สิบห้า ท่าทางที่เจนนิเฟอร์ยืนเก๊กที่หน้าศาลและในซีนสุดท้ายก่อนจบครับเจนนิเฟอร์จะให้เราเห็นท่วงท่าที่เธอกำลังเดินขึ้นไปในศาลซึ่งท่านี้เนี่ยจะถูกใช้เป็นภาพในเครดิตของทุกตอนด้วยนั่นเองครับและทั้งหมดเนี่ยจะถูก reference มาจากปก comic She-Hulk เล่มเจ็ดจากปี สองพันสี่ นั่นเองครับ สี่สิบหก We Run This ในซีนจบและขึ้นเครดิตนี่นะครับเราจะได้ยินเพลง We Run This ของ Missy Elliott ดังขึ้นไปด้วยนั่นเองครับฟังเพลินๆรอดู mid credit กันเลยครับ สี่สิบเจ็ด รูปภาพในเครดิตรูปแรกนี่ก็จะเป็นรูปน้าเอมิลที่ถอดเครื่องกดพลังติดไว้ที่ไก่ตัวโปรดของแกเจ้าหญิงขนแพรไหมนั่นแหละครับเพื่อที่จะแอบแปลงร่างเป็น Abomination ซึ่งนอกจากใน อี พี นี้เนี่ยแกคงแอบทำมาตลอดนั่นแหละครับและจะมีปัญหาให้เราเห็นใน อี พี ที่เจ็ดนั่นเองครับ
โดนช็อตจากรั้วไฟฟ้าเพราะว่าไก่ตัวโปรดของผมเจ้าหญิงขนแพรไหมมันติดอยู่
รูปที่สองจะเป็นรูปหุ่นยนต์เควินอ่าน comic Savage She-Hulk เล่มหนึ่งนั่นเองครับซึ่งอันนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นรูปที่เป็นการเล่นมุกแล้วนะครับก็น่าจะเป็นการสื่อไปถึงชีวิตจริงของพ่อใหญ่ไฟกีที่เป็นแฟน comic มาเวลตัวยงและด้วยความรอบรู้ด้าน comic มาเวลของแกเนี่ยทำให้ได้ไปรับงานโปรดิวเซอร์หนัง X-Men ในปี สองพัน นั่นเองครับตอนนั้นอายุแกก็น่าจะราวๆยี่สิบเจ็ดปีนั่นแหละครับและนั่นคือก้าวแรกๆก่อนที่จะเก็บประสบการณ์จนสามารถก้าวขึ้นมาปลุกปั้นมาเวลสตูดิโอจนยิ่งใหญ่เหมือนปัจจุบันนี้ได้นั่นเองครับรูปสุดท้ายเนี่ยจะเป็นรูปท็อตที่แพ้คดีในศาล
ไว้เจอกันในศาล
และคงต้องเข้าคุกตามระเบียบนะครับเพราะเราจะเห็นว่ามีการใส่กุญแจมือพร้อมพาไปขังเรียบร้อยครับและเราจะได้เห็น reaction ของพวกที่น่าจะเป็นผู้ผู้ชายมีปมสมาชิกเว็บ Intelligentsia ที่นำโดยจอร์จแบบนี้ด้วยนั่นเองครับ สี่สิบแปด Wi-Fi ที่คามาทาสใน mid credit scene นะครับเราจะได้เห็นต้าวองมาแอบพาน้าเอมิลไปจากคุกเพื่อที่จะไปอยู่คามาทาสนี่นะครับเราจะได้ยินน้าเอมิลดักคอวองเรื่องมาสายเพราะติดซีรีส์นะครับ
เอมิล ขออภัยจริง ๆ ที่มาสาย เหรอ คงจะดูซีรีส์เพลินสิท่า
ซึ่งในตอนที่สามที่มาให้ปากคำแล้วก็มาสายเนี่ยคงจะติดซีรีส์นั่นแหละครับแม่ทำมาเป็นแก้ตัวนะครับ
ผมสับสนเวลาไปหน่อย
และก่อนที่จะไปที่คามาถาดนี่นะครับเราจะได้ยินนะเอมิลถามอีกว่าคามาถาดเนี่ยจะใช้ตู้เย็นรวมไหมหรือว่ามี Wi-Fi หรือเปล่า
เราอยู่แบบครอบครัวใช้ร่วมกันหมด มี Wi-Fi ไหม มี Wi-Fi มี
ซึ่ง Wi-Fi เนี่ยเราจะได้เห็นว่าคามาถาดมีตั้งแต่ สองพันสิบหก หรือก่อนหน้านั้นจากในหนังหมอแปลกภาคแรกแล้วนั่นเองครับ
รหัสเข้า Wi-Fi น่ะเราพัฒนาแล้ว
แม่ป่านนี้เปลี่ยนรหัส Wi-Fi หรือยังครับเนี่ยและคลิปนี้เนี่ยก็ลากันไปแค่นี้แล้วครับผิดพลาดตรงไหนตกหล่นอะไรเนี่ยขออภัยไว้ก่อนเลยครับแล้วก็เพิ่มเติมชี้แนะได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยครับก่อนไปนี่ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดดูวิดีโอต่างๆของช่องด้วยครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม